สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามาเบิง ลุงน้อยตามฮอยอีสานครับ มื้อนี้ลุงน้อยสิพามาอัปเดต พายุครับ พายุโนรูว่าซั่น พายุไต้ฝุ่นระดับสามครับ หลังจาก ไปถล่มฟิลิปปินส์ มีความเสียหายกันมหาศาลเลยครับมีคนเสียชีวิตนำครับ แล้วก็ลงทะเลมาก็มาขึ้นฝั่ง เวียดนามครับตอนนี้อยู่ฝั่งเวียดนามครับ วันที่ยี่สิบแปดเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตอนนี้ครับ ห้าโมงเช้า อยู่ อำเภอเมืองครับ อู้ลมแห้งครับพี่น้อง อยู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลครับ คาดว่าพายุลูกนี้ สิเข้าจังหวัดอุบลอำนาจเต็มๆครับมุกดาหาร เอามาเต็มๆเลยครับ กรมศูนย์อุตุนิยมวิทยา เพิ่นบอกว่า เป็นพายุลูกที่น่าจับตาครับ อันตรายมากๆครับเป็นพายุที่มีความรุนแรง ก่อนจะขึ้นฝั่งเวียดนามก็มีความเร็ว อยู่ศูนย์กลาง หนึ่งร้อยเก้าสิบห้ากิโลเมตรต่อชั่วโมงเพิ่นว่า คาดว่าขึ้นฝั่งแล้วก็สิอ่อนกำลังลงเป็นดีเพรสชันตามธรรมดาก็เป็นแนวนั้นล่ะครับ นี่ครับล่าสุดครับ อยู่อำเภอเมืองครับ เดี๋ยวลุงน้อยสิ อัปเดตให้เบิ่งไปเรื่อยๆครับจับตาเบิ่งพายุลูกนี้มันสิ มีความเสียหายให้แก่ประเทศไทยเฮาบ่ ให้เบิ่งกันยาวๆครับ ลมแห้งหลายครับ ต้นไม้ไหวไปตามกันครับ บ่อยากให้มัน เกิดความรุนแรงเสียหายนะครับ อยากให้มันขึ้นมากให้มันอ่อนกำลังลงเป็น ความกดอากาศ ต่ำจังซี่นะครับ เพราะว่ามันก็มาผิดเวลาอยู่ เดือนสิบเอ็ดอะไรครับนี่ เขากำลังสิม่านเขาดอกับม่านแล้วครับ นี่ครับ ลุงน้อยสิ พาเบิ่งเรื่อยๆครับจับตาเบิ่งว่ามันสิสร้างความเสียหายให้ ประเทศไทยบ่ส่ำใดนะครับ คือตอนนี้อยู่อำเภอเมือง เขตต่อกันระหว่าง อำเภอเมือง ลืออำนาจครับต่ออุบลอำนาจครับ ครับตอนนี้เวลาสี่โมงแลงครับ รู้สึกว่าพายุเริ่มรุนแรงขึ้นเรื่อยๆครับ ฝนตกหนักขึ้นเรื่อยๆครับ คิดว่าพายุใกล้เข้าเข้ามาทุกขณะแล้วครับตอนนี้ ตอนนี้ ท่วมแท้ครับบ่เหลือครับ อำเภอเมืองกับบ่เหลือคือกันครับ ถ้าเบิ่งไข่มันตกมาเข้ามา มื้อแลง มันสิเป็นแนวใดครับ พี่น้องเข้ามาแล้วครับแบบรุนแรงเลยครับ ในรอบมื้อนี้ครับ เริ่มรุนแรงเรื่อยๆครับพี่น้อง ลุงน้อยบ่เคยเห็นฝนตกแห้งขนาดนี้เลย ฝนชิงลุงน้อยจนลุกครับ มันเริ่มขึ้นแล้วครับ ขนาดบดเข้ามาได้ครับนี่ เริ่มรุนแรงเรื่อยๆครับพี่น้อง เป็นยังไงเนาะเข้าน้ำเฮาบ้าน พ่ออีแม่เอ้ยปู่ย่าตายาย ก็จะปูผู้รักสมรักษา เพื่อนซ่านลูกหลานใหญ่มันมีลมมีหยังเด้อใหญ่มันแห้ง ใหญ่มันเป็นหยังมีหยังเกิดขึ้นพัดกับปลายออกเด้อพี่น้องเอ้ย โอ้แห้งไรแห้งอีหลีครับพี่น้องจนบ่เห็นกกไม้เลยครับ กกไม้นี่หายไปในระยะ สิบเมตรเลยครับ แทบที่แนมบ่เห็นเลยครับ มันเริ่มขึ้นแล้วครับ มันเริ่มขึ้นแล้ว พายุโนรูเริ่มถล่มแล้วครับตอนนี้ พ้อกันตอนเช้า ตอนหกโมงครึ่งของวันที่ยี่สิบเก้ากันยายนครับ นี่แหละครับผลงานของ โนรูครับ ถล่มภาคอีสาน นี่ละบ้านลุงน้อยเขา เขาลุงน้อยนาลุงน้อยเหลือแต่ปลายครับ ตกแห้งหลีครับเมื่อวานนี่ แต่มันมาพักตอนกลางคืนเมื่อคืนนี่ครับ ถ้าเบิ่งตอน ตอนมื้อนี่ครับมันยี่สิบเก้ามื้อนี่มันสิเป็นแนวใด เพราะว่าเขาว่ามัน มันเข้ามาแล้วล่ะครับแต่ว่าผมว่ามันอยู่จุดศูนย์กลางของ ของพายุเดี๋ยวนี้จังว่ามันบ่ค่อยแห้ง นี่แหละครับ ท่วมครับรอบสองครับหน้าลุงน้อย ท่วมรอบสองแล้ว จักสิเฮ็ดจังได บอดปุ๋ยบ่ได้หว่านเลยเด้อครับนี่ นี่คือลำห้วยครับ ลำห้วย ทางก็เกือบสิท่วมทางแล้วครับ นี่พี่น้องเอ้ยน้ำฝายฝายเด้อครับนี่ เนี่ย หายไปเลยครับฝายน้ำล้น หายไปแล้ว มีแต่น้ำครับ นี่ครับเพิ่นก็ เบิ่งมาเบิ่งน้ำท่วมเหมือนกันครับกกแก่ใหญ่ครับเบิ่งตี้ครับ ล่มขวางห้วยเลยครับ ล่มขวางทางน้ำเลย น้ำไหลเข้าไปในหมู่บ้านหมดแล้วครับคุณ ถือว่าหนักเติบครับ เที่ยวนี้ ยายเพิ่นว่าเพิ่นสิไปเบิ่งนาไปบ่ได้แล้วครับ น้ำท่วมทางแล้ว ท่วมแล้วครับพี่น้องเอ้ย นี่ครับอีกมุมหนึ่งอีกด้านหนึ่งของ ของ ทีหน้าครับ เพิ่นเลี้ยงปลาครับปลาออกเบิดเลยครับ ปลาออกเบิดเลยครับเอาผ้าเขียวล้อมไว้น้ำท่วมเบิ่งพี่น้อง เสียหายหลายครับ เบิ่งแง่ก็มีหม่องอยู่ครับนี่ เดี๋ยวมาอาศัยแพร่เขียวนี่ครับ แง่ มันก็น้ำท่วมครับ บอกว่าแต่คนครับ แง่ก็เดือดร้อนคือกัน <laughs> คุณครับเบิ่งปลากินหมดครับปลาอยู่ในบ่อเลี้ยงเพิ่น นั่นครับ พี่น้อง ท่วมหลายครับเสียหายครับ ตกคืนเดียวนะครับนี่ คุณ พอมันไปใส่หม่องพอ แถวนี้ครับ หน้าเพิ่น ปลาออกครับ เพิ่นเลี้ยงปลาไว้ เสียหายหลายครับเขา พันนี่มันท่วมคักครับแต่มันงามกว่าหมู่นะ มีปลาบ่พ่อ มีบ่ มีแต่น้ำติ ปลาบ่มีมีแต่น้ำ นี่ครับ อีพรว่ามีแต่น้ำบ่มีปลา กำลังตกมาอีกแล้วครับพี่น้อง บ่ทันแล้วได้อครับนี่เพราะก็วันที่ยี่สิบเก้า ท่วมคักครับพี่น้องเอ้ย พอเพิ่นเลี้ยงปลาไว้ ปลาก็ออกครับ บ่เหลือแล้วครับนี่ น้ำไหลปาน ผมลุยลงมาเครื่องแข้งเลยเด้นี่ เสียหายหลายครับ พายุบ่มีหูนี่ โนรู รุนแรงเติบครับ ตอนนี้เป็นเช้าของวันที่ยี่สิบเก้าครับ ประมาณสามโมงกว่าๆครับ พายุคือสิผ่านไปแล้วล่ะครับ มันบ่มีเลยไหม ลิ่นๆค่อยๆก็ครึ้มอยู่ครับ แต่ว่าก็คือสิบ่รุนแรงคือเมื่อวานนะครับ ก็โชคดีครับ มันลดความรุนแรงลง เป็นพายุดีเป็นชั้นแล้วก็มาเป็นความกดอากาศต่ำซื่อๆครับ ครับพี่น้อง พายุผมคิดว่าคือสิผ่านไปแล้วล่ะครับ ก็มีก็เป็นหางๆครับไปปล่อยครับ หลังจากเมื่อวานนี่วันที่ยี่สิบแปดตกกันบักแข้งเลยครับเบิดมือเบิดเว้น มาหยุดตอนกลางคืน มื้อนี้คือเป็นลิ่นๆครับคือสิผ่านไปแล้วล่ะ โชคดีครับ บ้านลุงน้อยครับ ท่วมแค่ให้หน้าครับ บ้านเฮือนก็บ่พังบ่หยังดอกครับ โชคดีอยู่ครับ ที่พายุอ่อนกำลังลง ก็น้ำก็ท่วมแต่ให้หน้าล่ะครับ ก็ฝากพี่น้องกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อสิเป็นกำลังใจลุงน้อยได้เฮ็ดคลิปใหม่ๆมาให้เบิ่งอีก ก็สบายใจครับ บ่มีหยังเสียหายหลายครับ เบิดแห้งก็สิเป็นข้าวล่ะคือครับ <laughs> แต่ว่าก็มีหลายหน้าอยู่ครับ สิพอได้กินอยู่ดอก คลิปหน้ายังเจอกันใหม่ครับ พี่น้อง คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ